General Firearms.
สวัสดีสมาชิกร้านปืนนายพลทุกคนนะครับ วันนี้จะมาแนะนำของแต่งปืน SK นะครับ พวกบ่อแม็ก ส้นแม็กอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดของ P30 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเสริมด้านหน้านะฮะเป็นเหมือนคอมนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ช่วยเรื่องลดแรงถีบนะครับ อันนี้เป็นแต่งสวยงามถ่วงเวทด้านหน้านะครับ มีบ่อแม็กนะครับ เพื่อให้เราใส่แมกกาซีนได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ แผ่นปิดท้ายสไลด์นะครับ ตัวนี้ของ VP9 นะครับ ก็ ของเดิมมันจะเป็นพลาสติกนะฮะ อันนี้เป็นอลูมิเนียม ส้นแม็กนะครับ ก็จะมีทั้ง VP9 และ P30 นะครับ ตัวนี้บวกได้ 5 นัดนะครับ วัสดุอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้สปริงลดน้ำหนักไกของ VP9 นะครับ ก็ซื้อไปเปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วก็มีสำหรับปืนพวก ที่มี เกลียวปลายเกลียวด้านหน้าอย่างตัวนี้นะครับ VP9 Tactical เนี่ยก็ สามารถเพิ่ม muzzle brake ตัวนี้ได้นะครับ ช่วยลดแรงถีบได้นะครับ ก็จะเป็นตัวสั้นๆสำหรับปืนพกนะครับ ใส่ 9 มม หรือจะเอาไปใส่พวก ปืน 5.56 .223 9 มม ที่เป็นพวกSMG ได้นะครับ ก็ จะเป็นเกลียวเดียวกันนะครับ ก็ใส่ร่วมกันได้หมดนะครับ ลองเลือกดูแล้วกันนะครับ สนใจชิ้นไหนก็ลองสอบถามเข้ามาได้ที่เพจหรือที่ไลน์ร้านได้เลยนะครับ
General Firearms.